ครับผมก็ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ อ่ายังอยู่ที่เขื่อนยางครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่น ใส่เบ็ดครับ เอา ถือแล้วครับผมใส่เบ็ดปลาหลาดครับพี่น้องปลาหลาดหรือปลากระทิงครับ นี่ครับตัวแรกแห้งมานะครับ เปิดกล้องมาก็ได้เลยนะครับผม เป็นปลากระทิงนะครับ หรือว่าปลาหลาดนะครับทางภาคอีสานจะเรียกว่าปลาหลาดเนาะ ภาษากลางก็จะเป็นว่าปลากระทิงครับผมตัวหลายๆคือปลารดเนี่ยครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่านะครับพี่น้อง อ่า แหล่งที่เป็นอาศัยอยู่ก็จะเป็นหม่องน้ำไหลครับที่มีซอก หินครับ ใส่เข้าไปนะครับเอาตัวแรกครับผม เอาเบิ่งตัวต่อไป สิได้อยู่บ่นะครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินครับผม ของคนอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อีกรูปแบบหนึ่งครับ ใส่เบ็ดปลาหลาด สิได้อีกบ่นะครับอ่ะมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ อ่าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพี่น้องเด้อสิได้บ่พลาดนะครับ อ่ะ รอเบิ่งครับรอเบิ่งสิถึกอีกบ่ อ่ามุดมุดเฮ็ดหยัง ถึกบ่โอ้เอาครับตัวที่สองครับผม ปาดโถข้าวเดียวครับนี่ครับได้มาอีกแล้วนะครับตัวที่สองยังมาถึงนาทีครับบอกยังไม่ทันจบเลย <laughs> ได้มาเป็นตัวที่สองครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ อ่ามีแผนกปลดครับแผนกปลดแผนกใส่ครับ แผนกยามครับผมสามคน เพิ่นมื้อนี้ ครับ ปลาหลาดครับเป็นปลาที่แซ่บ นะครับหากินยากราคาแพงครับผมโลละสองร้อยครับ สองร้อย ประมาณนี้ครับเพิ่นขายกันอยู่ อ่าเบิ่งนะครับเด้อถือบ่ ได้มาแล้วสองตัวครับตอนนี้ ได้มาแล้วก็ใส่ไว้ใน นี่แหละครับแนวใส่เพิ่นเอาได้อีกแล้วทางพุ่น ไปยังล่ะตัวที่สามครับ ปลากดบ่ น่าสิเป็นปลากดไอ้ ปลากดหินหรือเปล่าครับผมตัวที่สามครับได้มาอีกแล้วครับแป๊บเดียวครับพี่น้องนี่สามตัว นะครับ ปลาที่ว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ยังยังหลายอยู่ อ่า พิกัดมันนี้ก็ยังเป็นลำน้ำชีครับผมเขื่อนยางบ้านคุยเชือกนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อ่าเป็นการหาอยู่หากินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใส่ เบ็ดปลาหลาดครับผมเอ้ามาอีกแล้วตัวนึงครับนี่ข้างนี้เอ้า ถืออีกแล้วครับนี่ ถือแล้วครับ ตัวที่สี่แล้วครับผม แป๊บเดียวครับโอ้ถือดีครับ ปลาหลาดตัวที่สี่ เนาะ กะยามไปน้ำครับใส่ไปน้ำครับ ตัวได้หล่อนก็ใส่นะครับ วิธีการใส่ก็เสียบไปน้ำนี่แหละครับน้ำน้ำซอกหินครับพี่น้อง วิธีการใส่ครับใส่ไปน้ำซอกหิน นะครับ นี่ครับได้แล้วก็ไปใส่ไว้ครับใส่ไว้ใน พุ่นนะครับป๊าดเกือบมันเกือบสิเต็มแล้วมันเลี้ยวไปครับ เอาโซ่โซ่จักหน่อยกันนะครับไหลไป เอาเอาเอาตั้งลงอีกจักหน่อยกัน <laughs> ป๊าดโถ ประมาณจักโลแล้วครับนะ ประมาณจักโลแล้วครับ สี่ ป๊าดเกือบประมาณสี่โลแล้วพี่น้อง ถือครับถือเนี้ยครับเอา นี่ครับได้ประมาณสี่โลแล้วเพิ่นว่าสันโลละโลละสองร้อยกับแปดร้อยแล้วครับพี่น้องเอา ถือคักถือเนี้ยครับประมาณสี่โลแล้วว่าสัน อืม ไปหยังถือสะดุ้งครับนะ เออถือต้อน ถือต้อนครับพี่น้องป้าเอาขอบคุณครับ ถือต้อนน้อยก็ยังได้อยู่พี่น้อง <laughs> ถือไง ถือต้อนครับว่าเป็นซ่อนนะผมเลยอ่านมาซ่อนนะลองซ่อนมาสั่นอ่าต้อนครับผมเป็นต้อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวมาลุ้นรอบต่อไปครับสิได้บ่ อ่ะกำลังยามครับกำลังมาอีกรอบนึงครับผม ใส่เวลาบ่โดนนี่พี่น้องประมาณสองนาที อ่ะสองนาทีครับ ถือว่าครับอ้าวยังครับยังยังยัง ใส่บ่โดนนะครับใส่แป๊บเดียวต้องยามเพราะว่ามันหลุดเร็วนะครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันสิหลุด ต้องเฝ้าใส่เฝ้ายามครับเห็นไหมครับหลุดแล้วหล่อนแล้วครับผม หล่อนแล้ว หล่อนเร็วครับพี่น้อง กินเร็วหล่อนเร็วนะครับปลาปลาหลาด วิธีการกินของเพิ่นก็สิดูด ใส่เงี้ยใส่เดือนนะครับแล้วก็เพิ่นกินมันก็สิดูดเข้าไปแล้วครับ ถือป่ะครับ คือป่ะ อันนี้หล่อนไปแล้วครับหลังหนึ่งครับผม หล่อนไปแล้วหลังหนึ่ง ยามรัดกันครับน่าจะตกพูดละประมาณหกหลังครับพี่น้อง ประมาณหกหลังมีสิบสามหลังครับตอนนี้ใส่ไป ใส่ปลาไหลครับ มาเบิ่งกันรอบนี้สิได้จักตัวครับสิบสามหลัง อ๋อได้แล้วครับผมครับ ได้แล้วได้แล้วเห็นบ่น่ะ โอ้นี่ครับเอา ตัวใหญ่ครับปลาเป็นปลาหลาดตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง โอ้ แป๊บเดียวพี่น้องเอ้าได้มีอีกตัวหนึ่งครับรอบนี้ อ่ายามยังมาทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิบสามหลังมาลุ้นกันครับสิได้จักตัวเที่ยวนี้นะครับผม แม่งล่ะ
ได้ปลาทุกคนคุ้มมากผม
โอ้ โอ้เป็นปลาอย่างน้อโอ้ ถือสะดุ้งครับพี่น้องเอาเอาเอา นี่ครับก็ถือสะดุ้งครับ ที่ท้ายไปเมื่อเช้านี่ก็เพิ่นได้แล้วตัวหนึ่งอันนี้ก็ได้อีกครับ ได้อีกเป็นตัวที่สองครับผมนี่ เอา เอาได้อีกแล้วตัวหนึ่งครับ อ่านี่ครับผม ได้มีอีกตัว ตัวที่สองครับพี่น้องนะครับยามยามรอบนี้นะครับได้มา สองตัวครับ ได้มาสองตัวครับผม เอาผลว่าถือแล้วครับพี่น้องเอาไปเบิ่งกัน ปลามันน่าสิของหรือเปล่านะครับกำลังสิไปเบิ่ง แผนกมุดครับ <laughs> มีแผนกมุด เอาเบิ่งกันพี่น้องเอา ปลายังครับ ก็ต้องเป็นปลาหลาดล่ะพี่น้อง <laughs> หามุดมุดเบิ่งนะครับ หมดหมดเช็คนะครับมันอาจจะคล่อง ปลาหลาด อ่ะอยู่บ่ครับ แม่นบ่ โอ้เกี่ยวอยู่ในหินครับเสียวได้บ่ <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับผมอ่าได้แล้วนะครับสามตัวครับรอบนี้ ได้มาสามตัวครับ เบ็ดสิบสามหลังครับพี่น้องได้สามตัวครับ ผ่านไปบ่ถึงหานาทีครับได้สามตัวอีกแล้ว เรียบร้อยครับ มาลุ้นกันต่อครับ เอาเอาแม่นถือแล้วครับพี่น้อง แม่นว่าแม่นว่าแม่นว่าเอาเบิ่งกันครับ ว่ามันถือแล้วครับนั่นโอ้แม่นอีหลีเอา โอ้อะหมานครับหมานหมานหมาน ถือดีครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวถืออีกแล้ว อ่ะตอนนี้กำลังเก็บขึ้นแล้วพี่น้องผมก็น่าสิ พอแล้วนะครับได้หลายแล้วนะ <laughs> ใช้เวลาบ่โดนครับได้ประมาณสี่โลกว่าครับ สี่โลเกือบห้าโลพุ่นว่า เอาเอายังขึ้นถอนแล้วนั่น <laughs> ฮะ เหยื่อเพิ่นก็น่าสิเบิดบ่หรือจั่งใดนะครับก็ ถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ประมาณเกือบห้าโลครับเป็นปลาหลาดนะครับหรือว่าปลากระทิงนะครับผม ครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นะครับ ช่วง หนาวๆแล้วครับ ก็ ถือว่าได้ได้หลายอยู่นะครับผลงานมื้อนี้สำหรับ อ่าการ อ่าตกปลานะครับ ตกปลาหลาดหรือว่าตกปลากระทิงครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวก็รอเบิ่งคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้องอ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ